ค่ะยังอยู่กับรายการบ้านช่างนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันอยู่ในเรื่องเม็ดโฟมผสมคอนกรีตค่ะ
ครับ
ใช่ แล้ววันนี้ที่บอกว่าเม็ดโฟมของทางบริษัทซีบาวอุตสาหกรรมจำกัดเนี่ยมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะคะ ก็วันนี้มีมาให้ดู แบบ 2 แบบใช่ไหมคะ แบบนี้ก็คือ
เป็น environment ค่ะ ขนาดก็จะประมาณ5ถึง7ค่ะ
5-7 มิลลิเมตรนะคะ แล้วในแบบนี้ก็คือแบบ
อันนี้ก็จะเป็นรีไซเคิลค่ะ
เป็นแบบรีไซเคิล
จะมีเมื่อกี้ที่น้องปิ่นเขาโชว์คือมี3แบบนะเม็ดเล็กคือไข่ปลาเล็กๆยิบๆเลยนะ
ค่ะ
อันนั้นคือเม็ดเล็กเม็ดกลางเม็ดใหญ่เม็ดเล็กก็จะทำให้ความเป็นฉนวนค่อนข้างเยอะใช่ไหมมันจะมีเช่นไปเทปรับระดับดาดฟ้าไงบางทีดาดฟ้ามันร้อนมากเนี่ยใช้
ค่ะ
วิธีอย่างอื่นเนี่ยทำยากก็คือใช้วิธีนี้ครับแต่ถ้าเทปรับระดับก็ใช้เป็นพวกรีไซเคิลใช่ไหม
เป็นแบบรีไซเคิล
แบบเทหนุนโรงงานเทบ้านอะไรก็หนุนขึ้นไปนะฮะแล้วก็ผสมน้ำหนักเบาอย่างอื่นผมเชื่อว่าไปใส่แล้วทำเป็นภาระต่อโครงสร้างนะฮะในทางวิศวกรรมก็ถือเอ๊ะดูก็ได้เดี๋ยวให้น้องพลอยยกให้ดูเอา
อันนี้เป็น
นะเป็นถุงกี่ลิตรนะ
ถุงขนาดใหญ่เลย ซึ่งใส่เม็ดโฟม
420 ลิตรค่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวน้องพลอยจะยกให้ดูนะฮะว่าขนาดนี้คนขนาดน้องพลอยยกได้ไม่ใช่แรงเยอะกว่าปกตินะ
เอ๊ะหรือว่าหนูจะแรงเยอะกว่าปกติคะอาจารย์หนูเป็นผู้หญิงแข็งแรงหรือเปล่า
เป็น เป็น ปกติธรรมดาคือผมจะยกเดี๋ยวจะหาว่าผมแรงเยอะเดี๋ยวน้องพลอยยกนะฮะคือถุงอันนี้เบ้อเร่อเลยนะ ก็ยกได้ผู้หญิงยกได้นะ
ค่ะ ถุงตรงนี้ก็จะมี2ถุงด้วยกัน อันนี้เป็นแบบเม็ดเล็กหรือเปล่า
ครับ
เป็นแบบเม็ดเล็กนะคะ
ยกนะคนเดียวนะไม่มีอะไรดันข้างล่างนะเดี๋ยวลองดูดิ
ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆนะคะ
ไม่มีแน่ๆนะ
คือขนาดเบามาก
เบามากใช่ไหม
ยกมือเดียวก็ได้ค่ะเบาจริงๆอย่างนี้คือก่อสร้างได้เยอะไหมคะ
ใช่ครับวาง เบามากใช่ฮะก็คือ
คืออันนี้ถ้าจะไปมันขึ้นอยู่กับความหนาด้วยอะค่ะ
ถุงเนี้ย
อืม
ว่าจะใช้เทหนาเท่าไหร่แต่ถ้าเทสักความหนา10เซนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม อืมอืม อืม
จะได้สักประมาณ2-3ตารางเมตรอะไร
ครับประมาณนั้นก็คือใช้ความหนาคำนวณปกตินั่นแหละ
อ๋อ ปกติถ้าใช้ทรายหรือว่า
อืม
อะไรก็จะต้องยกกันไม่ไหวเลยทีเดียวนะ
โอ้โห น้องพลอย
หนูไม่สามารถที่จะมายกอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
ใช่น้องพลอยยกไม่ไหวแน่น้องพลอยยกไม่ไหวเพราะว่าผู้หญิงโดยว่าน้ำหนักมันจะเกิน20-30 โลอันนี้เบามากครับ
ค่ะ
อันนี้น้องปิ่นคืออันนี้ถุงปกติใช่ไหมเวลาส่งไปหน้างานอย่างนี้
ใช่ค่ะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
งั้นแบบว่ายังไงก็ได้นะนี่คือความจริงเมื่อกี้จะให้ยก2ถุงให้น้องพลอยยกข้างละถุงก็ได้นะเพราะน้ำหนัก
ค่ะเดี๋ยวจะดูหนูแข็งแรงไปนะอาจารย์
ใช่บางเบา
จริงๆเบาค่ะ เบาจริงๆค่ะ
เบาเบามากนะก็ถึงคือจำง่ายๆว่าสี่เบาอ่ะ
ค่ะ
สี่เบาสี่เบา CEBAU อ่ะสี่เบาครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูทำอะไรได้บ้างน้องปิ่นโชว์หน่อย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูรูปนะฮะ ไอ้โฟมเม็ดเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ
ว่าโฟมถุงที่พอยกเบาๆเมื่อกี้เนี่ยเขาสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง
ครับ อ้าวน้องปิ่น
อันนี้ก็จะสามารถอย่างที่บอกนะคะเทปรับระดับพื้น
อืม
หรือหลังคาก็ได้ใช้เป็นฉนวนกันความร้อนนะคะเพราะว่ามันเป็นโฟมตัวโฟมเนี่ยก็จะขึ้นชื่อในการความเป็นฉนวนใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
หรือไม่ก็ปรับระดับพื้นที่โค้งพื้นไม้ได้ทุกส่วนเลยค่ะที่ต้องการจะลดน้ำหนักหรือต้องการความเป็นฉนวน
อืม
เอาเมาส์ชี้หน่อยได้ไหมให้เป็นลูกศรนะท่านผู้ชมได้เห็น
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวฉนวนกันความร้อนใช้เป็นตัวหลังคาอย่างเงี้ยค่ะเท
อันนั้นอันนั้น อ่าฮะฮะ อืม
ใช้เพื่อกันความร้อนอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ปรับระดับหลังคา ได้ใช่ค่ะก็คือแทนที่สมมุติว่าอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะแล้วเรามีดาดฟ้าแล้วห้องใต้ดาดฟ้ามันร้อนเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยค่ะไปเทปรับระดับ
อ๋อ ค่ะ ร้อน อย่างนี้เราจะใช้เป็นตัวรีไซเคิลก็ได้หรือว่าอีกสองแบบแรกก็ได้ใช่ปะ
ก็คือเป็นพื้นดาดฟ้าเลย ถ้าต้องการความเป็นฉนวนด้วยก็คือจะแนะนำเป็นตัว environment มากกว่าค่ะก็
อ๋
อืม
คือจะสามารถเพิ่มความเป็นฉนวนได้ด้วย
อ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ โอเคข้างล่างอะไรนะนี่คือรูปจริงแล้ว
อันนี้ มีรูปค่ะ
ค่ะ
ที่เขาเทปรับ
อันนี้คือเขาผสมคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เอามาเทปรับ
ผสมกับปูนไม่ต้องใส่ทรายนะถ้าต้องการน้ำหนักเบานะ
ทั่วไป
อืม
ค่ะ
ยกเว้นต้องการความแข็งแรงก็ใส่ทรายเข้าไป
หลังจากที่เราผสมปูนเข้าไปแล้วการก่อสร้างทุกอย่างเป็นไปตามปกติเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อืมใช่นี่ไง
อ๋อ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูรูปนะจะข้างล่างเนี่ยปูพื้นนะฮะก็จะเห็นว่าเทปปกติแล้วก็มีนะฮะครับ คือจะเห็นว่า
อันนี้เป็นการปรับระดับพื้นกับหลังคา
ใช่ค่ะก็เป็นรูปตัวอย่างมาให้ดู
อ๋อ
อันนี้เขาปรับพื้นอยู่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อ
นะ
ก็เป็นการแทนที่เทคอนกรีตหนักๆก็เอาเม็ดโฟมใส่ผสมกับปูนซีเมนต์นะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
แต่อย่าใส่ทรายในบางกรณีใส่ทรายแต่บางกรณีไม่ใส่ทรายครับ
ใช่ละอ่า
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยใดๆนะคะก็อย่าลืมนะคะตอนนี้เราเปิดรับสายสดแล้วนะคะที่เบอร์
นี่ อ้าวครับ
029649079 นะคะ 029649079 ค่ะ
ครับถามได้ทุกเรื่องราวนะท่านผู้ชมถามเรื่องโฟมเม็ดนี่ก็ได้เรื่องเขาก่อนเราแสดงเรื่องบ้านโฟมใครที่สนใจเรื่องโฟมแผ่นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ทาง โฟมแผ่นพรุ่งนี้มีอีกการหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อดใจรอแต่วันนี้คุยเรื่องโฟมเม็ดนะครับครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการปูพื้นผิวหน้าในรูปนะคะ
ท่านผู้ชมดูรูปในนี้ก็คือเป็นการทำงานปกตินั่นแหละเครื่องขัดนี้ก็เครื่องขัดผิวหน้าขัดปกตินะฮะ
ค่ะ คือใช้เครื่องมืออะไรเดียวกันได้เลย
ได้เลยครับได้เลยไม่ได้มีเครื่องมือพิเศษนะฮะเพียงแต่ว่าเราใส่งดใส่ทรายน้ำหนักได้เบานะครับ
ค่ะ
เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งนะครับที่จะทำผนังทำพื้นก็ได้ใช้รถอันนี้ก็ได้ ใช้รถผสมก็ใส่เข้าไปครับ อัตราส่วนผสมต้องเป็นทางโรงงานทำให้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทางบริษัททำให้อยู่แล้ว
ทางทีมแนะนำ
สูบได้
อืมค่ะ
คืออย่างนี้เหมือนกับการสูบคอนกรีตธรรมดานั่นแหละ แต่เทได้เร็วนะเทได้เร็วกว่าปกติธรรมดาเพราะมันเกลี่ยง่ายครับ ใช้แรงงานคนปกตินะครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ อาจจะเห็นเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเนี่ยแต่แล้วเราก็จะต้องปูกระเบื้องหรือปูทำโน่นทำนี้ไปนะก็แล้วแต่ว่าจะปูอะไรก็ได้ครับ
ค่ะ
นี่ปูกระเบื้องได้ อันนี้อะไรนะน้องปิ่น
Infill wall ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกการใช้งานหนึ่ง
อ๋อ นี่ ครับ
ที่ได้แจ้งไปทางเบรกที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ให้ดูของจริงวันนี้ยกของจริงมาด้วย ของจริงถ้าเป็นผนังธรรมดาหนักมากนะยกมาลำบากแต่ว่าที่เห็นนี้ก็เป็นนะเอามาอันนี้เป็นของจริงนะฮะ จะเห็นพอเทเสร็จก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็จะอยู่กับซีไลน์ที่เห็นขอบๆแล้วก็ปิดด้วยไฟเบอร์ซีเมนต์นะฮะ
อืม อือฮึ
เป็นลามิเนตปิดทับผิวเนี่ยโดยไม่ต้องฉาบปูนนะฮะอันนี้ ที่น้องปิ่นเรียกว่า infill wall ก็ infill คือใส่เข้าไปในช่องเลยครับ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรูปที่น้องปิ่นทำเนี่ยดูง่าย ท่านที่สงสัย
คือเป็นผนังสำเร็จรูปใช่ไหมคะที่เราไปแปะได้หรือว่ายังไง
เป็นกึ่งสำเร็จรูปค่ะ ก็คือจะสามารถไปอันนี้เดี๋ยวลองดูในรูปนะคะ
ดูรูป เดี๋ยวให้ดูในรูปนะฮะที่เขามีขั้นตอนเนี่ย
ใช่ ก็คือเหมือนว่าไปที่หน้างานใช่ไหมคะ ก็จะติดตั้งตัว
ค่ะ
ซีไลน์โครงซีไลน์
C-line อะไรอย่างนี้ค่ะ
จีไลน์หมายถึงโครง
แล้วก็ เป็นโครง
โครง
อ๋อค่ะ
ใช่ เป็นโครง แล้วก็คือบอร์ดใช้ Cera board หรือว่าบอร์ดอื่นนะคะ แต่แนะนำว่าก็ Cera board
ใช่เลยว่าเพราะ
ค่ะ
แล้วก็วางติดตั้งงานระบบอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยค่ะ
เป็น
แล้วก็ผสมตัว Polyterm สีเบา แล้วก็เทเข้าไปในผนัง
อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วรอแห้ง เนี่ยค่ะ เราจะปิดฉาบทับด้วยจะติดวอลเปเปอร์ทาสีอะไรอย่างนี้
ก็แล้วแต่เราอยากได้สวยๆเก๋ๆไงจัดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันก็จะลดเวลาการทำงานไปเยอะเลย เพราะว่ามีเครื่องผสมแล้วก็สูบเข้าไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
เบอร์สี่อะที่เห็นหัวท่อสีฟ้าๆนั้นเป็นการสูบ
เนี่ยค่ะ
<coughs> สูบแล้วใส่เข้าไปนะ infill ตรงนี้แหละ
เหมือนเติมอะไรลงไปในขวดน้ำหรืออะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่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 เติมเข้าไปให้มันแน่นนะ
ค่ะ
แล้วเราไม่ต้องไปฉาบแต่ก็เก็บรอยต่อเบอร์5นะแล้วเบอร์6เขาก็ฉาบ ต้องปิ่นก็บอกว่าติดวอลเปเปอร์ก็ได้ทาสีก็ได้
ค่ะ
ไอ้รูที่เห็นเป็นรูเราเจาะรูเพื่อจะใส่เข้าไป
อืม
infill นะฮะก็เสร็จละผนังคันนี้เร็วนะทำงานได้รวดเร็วกว่า
ทำงานได้รวดเร็วแล้วก็พื้นที่หน้างานก็ไม่สกปรกเนี่ยค่ะเพราะไม่ต้องไปก่ออิฐไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่างก็
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ช่างฝีมือมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีปัญหาแตกร้าว
อ๋อก็สูบใส่ได้อย่างเดียวเลยเสร็จเรียบร้อย
ใช่ค่ะทำงานเร็วประหยัดค่าแรงได้มาก
ค่ะ
คือถ้าเราฉาบปูนเราต้องอาศัยช่างฝีมือต้องเรียบต้องเนียนนะฮะเราต้องการเรียบมันก็จะไม่เรียบต้องการเนียนมันก็ไม่เนียนแต่อย่างนี้เขาทำตามแบบนี้อย่างเดียวเลยไม่ต้องห่วงก็ทำได้ครับ
ค่ะ
หล่อสำเร็จเนี่ยครับอันนี้เป็นภาพจริงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะฮะครับผนังเขาเจาะรูอย่างนี้นะครับและ infill ที่น้องปิ่นบอกนะฮะ รูปที่นั้นเจาะเข้าไปครับ
ก็คือการสูบเม็ดโฟม
ก็ทำ สูบเข้าไป
ผสมคอนกรีต
ใช่ค่ะ
ครับ
เข้าไปข้างในผนัง
อ่
ใช่
คืออัน
า
ค่ะ
นี้ก็เป็นภาพจริงนะคะ
ก็คือท่านจะได้รู้ว่าไอ้รูที่เห็นขาวๆทั้งหมดเนี่ยมันสามารถทำได้หมายถึงว่าที่มันปิดได้ไงอุดอุดอุดเหมือนที่อุดยิปซัมมาแล้ว
ค่ะ
มันก็ใช้พวกนี้อุดรูไปรูที่เห็นนี่ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดครับนะนะอ่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นผนังหรือว่าบ้านที่สร้างจากเม็ดโฟมผสมคอนกรีตจะมีปัญหาในเรื่องของปลวกไหมคะ
อืม
ไม่มีนะคะเพราะว่าปลวกมันทานไม้ใช่ไหมคะแล้วอันนี้เป็นโฟมแล้วคือ
ค่ะ
ปลวกมันไม่สามารถก่อนที่มันจะเข้าไปที่ผนังได้อะมันต้องผ่าน
อืม
อะไรมากมายแต่ว่าอันนี้มันไม่มีรูไม่มีช่องว่างอะไรเลยไงคะให้มันเข้าไป
ใช่ อันแรกคือไม่มีช่องว่างอันที่สองปลวกไม่กิน
ค่ะ
EPS ปลวกไม่กินโฟมอย่างนี้ซีไลน์ข้างใน
ปลวกไม่ทานนะคะปลวกไม่รับประทานค่ะ
นะปลวก ไม่กินแต่ว่าบ้านทุกหลังแม้จะสร้างด้วยซีบาวทั้งหลัง
ค่ะ
ท่านก็ต้องกำจัดปลวกนะเพราะในบ้านเรามีเสื้อผ้ามีหนังสือมีไม้มีอะไรปลวกยังกินอยู่นะฮะปลวกกินพวกนี้นะครับแต่อาศัยผนังซีบาวเป็นทางเดิน
อ๋อ ก็เรียกได้ว่าลดปริมาณปลวกถ้าใครเบื่อปลวกอะไรอยากจะเจอกันน้อยหน่อยนะคะก็ใช้เม็ดโฟมผสมคอนกรีตได้
โอเคครับ ใช่ ความจริงปลวกอยู่ร่วม กับเราได้นะ
อยู่กันได้เป็นเพื่อนกันได้
แต่ขอร้องอย่างเดียวน้องปลวกเนี่ยอย่าอยู่ชายคาเดียวกับเรา
<laughs> ต้องอยู่นอกบ้านใช่ไหมอาจารย์
คือ ไม่ถึงปลวกเนี่ยอยู่ร่วมกับเราได้ไม่ใช่เราไม่รังเกียจนะฮะเดี๋ยวปลวกฟังอยู่ไงน้องพลอยเดี๋ยวออกไปถูกเข็นแต่ว่าปลวกเนี่ยอย่าอยู่ชายคาเดียวกับเรา
เดี๋ยวปลวกน้อยใจ ค่ะ
แต่สมมติว่าบ้านน้องพลอยกำจัดปลวก แล้วบ้านน้องปิ่นเนี่ยอยู่ข้างๆใจบุญ
ค่ะ
ในสุดปลวกจะมาอยู่บ้านน้องปิ่น
อ๋อ
เพราะว่าบ้านใดที่ดินไม่เป็นพิษเนี่ยนะฮะดินไม่เป็นพิษคือหมายถึงไม่มีกำจัดปลวกนะปลวกจะมาอยู่ที่นั่น แม้ผนังจะเป็นผนังสีบาวทั้งหมดท่านก็ต้องกำจัดปลวกนะครับป้องกันปลวกเพราะว่าอะไรดินมันไม่เป็นพิษนะครับนะ
อืม ค่ะตอนนี้มีท่านผู้ชมจากทางบ้านนะคะติดต่อเข้ามาสวัสดีค่ะคุณมีระ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณมีระต้องจะคุยกันเรื่องไหนคะสอบถามเรื่องใดเอ่ย
จะสอบถามว่าถ้าคือเราไม่อยากไปผสมเองอะค่ะคือมีสำเร็จรูปไหมคะแบบเป็น mix เม็ดโฟมกับตัวซีเมนต์แล้วอะค่ะ
อันนี้จะเรากำลังเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อะค่ะที่จะออกมาในอีกเร็วๆเนี้ยค่ะคือตอนนี้จะเป็นตัว ซีเมนต์ตัวเม็ดโฟมแล้วก็เดี๋ยวคือจะมีช่างมีอะไรอย่างนี้ให้ด้วยค่ะแต่ว่าตัวที่พี่บอกนี่คือเป็นตัว สามารถเอาไปทำได้เองที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
คุณไม่ได้จะไปทำอะไรผนังหรือพื้นฮะ
จะไปทำผนังอะค่ะ แต่ว่าคือเราอยากแบบว่าเป็นสำเร็จรูปเลยอะค่ะ
ใช่ไหม เอายกเข้าไปติดตั้ง แต่ความจริงคุณไม่ได้ใช้วิธีอย่างที่น้องปิ่นว่าดีกว่าคือตีโครงซีไลน์แล้วก็ฉีดอันนี้ไปมันจะดีกว่าสะดวกกว่าได้ไม่ต้องไปยกขึ้นไง
ใช่ค่ะ
จะรวดเร็วกว่านะครับ
อืม
ก็คือตัวนี้ก็คือติดผนังแล้วก็คือใช้ตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับกรอกเข้าไป
หล่อลงไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกรอกเข้าไปใช้คำว่ากรอกเข้าไปก็ได้ครับนะฮะ
ค่ะ
เราก็ได้ไม่ต้องไปฉาบปูนเนี่ยเพราะเราปิดเหมือนตัวอย่างนี้ครับอาจจะทำงานสะดวกสบายมากน้ำหนักก็เบาไม่ต้องไปยกไปแบกนะ ตามแบบ
ค่ะเพราะว่าสนใจกับตัวนี้เพราะว่าเรื่องรู้สึกว่ามันจะทำงานสะดวกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องปิดให้เบอร์ไว้นะฮะเบอร์ที่โรงงาน ปิดให้ไว้เดี๋ยวในตอนท้ายจะขึ้นเบอร์2 4บาไว้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็เป็นการ
สวัสดีค่ะ
นวัตกรรมทำให้น้ำหนักเบานะพื้นก็เบาผนังก็เบาแล้วก็จะได้ป้องกันความร้อนได้ด้วยครับ
ค่ะ
ติดต่อโรงงานได้ไงนะปิ่น ที่บริษัท
ที่บริษัทนะคะ
ครับ ขึ้นเบอร์ให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวท่านที่สนใจจะได้ติดต่อไปยังซีบาวนะฮะเผื่อว่าท่านโทรปรึกษาได้โทรถามราคาได้โทรถามเทคนิคได้นะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ดูนะ
ค่ะอันนี้ขึ้นตัวนี้นะคะ
อันนี้ เว็บไซต์ก็มีนี่
ค่ะ
นะมี
ใช่ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 02388 1 ค่ะขออภัยค่ะ 023381155ถึง 7นะคะ
338 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขึ้น เบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูด้วยนะคะเผื่อว่าคุณมีรักจะได้จดเบอร์ทัน
อันนี้ได้ติด ได้ครับนะคุณมิรัตได้ติดต่อไปนะอันนี้เบอร์ขึ้นที่นี่นะฮะซีบาวอินดัสทรีอยู่ที่บางบ่อนะครับบริษัทซีบาวอุตสาหกรรมจำกัดนะฮะ
ค่ะที่เบอร์ 023381155ถึง7นะคะหรือว่าก็มีอีเมลด้วย
ปรึกษาได้ มีอีเมลนะฮะเข้าไปที่อีเมลหรือว่าเป็นบริษัท เป็น มีช่างเทคนิคให้คำปรึกษาแนะนำใช่ไหม
มีค่ะ
มีเทคนิคโทรถามก่อนได้
มาถามก่อนได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมอะไรพวกนี้ก็ได้นะหรือติดต่อรายการเรามาเนี่ยนะครับรายการเราจะมีเทคโนโลยีแบบนี้บ่อยๆนะฮะเดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่จุใจวันหน้ามาอีกได้ครับนะคือจะไม่เอากลับแล้วไอเนี้ยไว้นี่เลยครับ
ค่ะ <laughs> คือผนังของซีบาวตอนนี้ไม่มีสร้างออกมาแบบสำเร็จรูปแต่ว่าถ้าเกิดว่าทางท่านผู้ชมสนใจที่จะทำก็สามารถโทรไปขอคำปรึกษาคำแนะนำเทคนิคต่างๆกับทางซีบาวได้เองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะ
อืม
เดี๋ยวดูต่อไปว่าซีบาวทำอะไรได้อีกปิ่นต้องปิ่นเปิดไปนะคือนอกจากทำพื้นก็ได้นุนพื้นก็ได้ทำผนังก็ได้ทำดาดฟ้าที่มันร้อนๆก็ได้นะครับเผื่อท่านมีอพาร์ตเมนต์อะไรร้อนมากเลยนะ ก็ใช้วิธีแบบเม็ดเล็กๆเลยครับผสมแล้วก็เทข้างบน พอดีออฟฟิศผมเนี่ยเทไงหลวงพ่อเย็นเลยห้องสัมมนาที่อบรมโฟมอ่ะใครไปอบรมโฟมจะรู้ว่าห้องเราอยู่ดาดฟ้าชั้น9นะครับแล้วเทด้วยเม็ดซีบาวเป็นเม็ดเล็กนะเม็ดไข่ปลาครับ
ค่ะ เทตรง
ดาดฟ้าเลย
หลังคาข้างบน
ใช่บนหลังคาข้างบนเลยถ้าท่านที่มีอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้นะจะสะดวกมากนะครับเพราะว่ามันทำให้เย็นเนี่ยเป็นโฟมเม็ดเล็กนะฮะตามที่อย่างเงี้ยทำหลังคาก็ได้หรือใครมีกระเบื้องลอนคู่อยู่แต่อยากทำเป็น
อ๋อ
เหมือนรูปเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ผูกเหล็กแล้วเทปุ๊บได้เลยครับ
จริงๆหลังด่านชั้นด่านฟ้านี่จะเป็นชั้นที่ร้อนที่สุดเลยนะถ้าเป็นตึก
ร้อนร้อน
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ก็สามารถแก้ปัญหาได้โดยการเอาเม็ดของซีบราวน์
ครับ ครับ
ไปเทได
ห้รือท่านมีกระเบื้องลอนคู่อยู่ไงมีกระเบื้องลอนคู่อยู่แล้วแต่อยากมันร้อนไงร้อนทั้งร้อนทั้งเก่าแล้วก็ขึ้นสนิมก็
เป็นการช่วยลดความร้อน ค่ะ
เทปรับระดับเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะมีรูปนะฮะที่เป็นกระเบื้องลอนๆแล้วเอาเหล็กไปวางแล้วก็เทเลย
อือฮึ
อย่างอื่นเทไม่ได้เพราะอะไรมันหนักมากโครงอาคารรับไม่ไหวแน่นอนครับ
ค่ะ
รับไม่ไหว
นะ งั้นนี่ครับเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูรูปซ้ายมือสุดนะฮะมีกระเบื้องรอนคู่อยู่แล้วแต่อยากจะกระเบื้องรอนคู่ก็ขึ้นราแล้วนะฮะเก่ามากเลยก็ใช้วิธีนี้อย่างเงี้ยได้
ค่ะ เป็นการเททับลงไปเลยเหรอคะอาจารย์
เททับลงไปเลยเททับลงไปเลยนะจะได้สองเด้งหนึ่งกระเบื้องที่เก่าๆมันก็จะได้ไม่รั่วอันที่สองมันก็จะทำให้
ค่ะ
ไอ้ตัวเก่าๆไม่สวยๆเนี่ยมันก็จะสวยขึ้นนะฮะแล้วข้างบนจะทาด้วยรูปซีลจะทำอะไรก็ได้นะฮะ
แล้วการขนขึ้นไปทำข้างบนหลังคาก็เบาด้วย
เบาสูบเอาสูบเอาคือเดี๋ยวนี้คอนกรีตสูบได้เหมือนน้ำอยู่แล้ว
สูบขึ้นไป อ๋อ
คอนกรีตเนี่ยสามารถสูบได้7ทุกๆชั้นจะเห็นว่าตึกสูงๆก็ใช้วิธีสูบเอานะสูบได้เหมือนน้ำนะครับคอนกรีตปัจจุบันไม่เป็นภาระต่อการยกอะไรแต่อย่างใด แล้วอันนี้สูบง่ายกว่าคอนกรีตธรรมดาเพราะว่า1คิวมันหนักไม่กี่ร้อยโล
ค่ะ
ซึ่งคอนกรีตธรรมดา1คิวเนี่ยหนัก 2,400 โลนะฮะนี่ทำพื้นหลังคาเทปประดับได้ด้วยครับนะลองเป็นดูรูปต่อไป ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้ ในไทยมีแล้วนะครับ
ค่ะ
มาก่อนเราอาจจะเห็นพวกนี้ในต่างประเทศหมดเลยอะไรก็เมืองนอกรูปก็เมืองนอกนี้รูปในไทยแล้วเนี่ยครับนะคนไทย ขัด เครื่องมือได้นะผมคุยด้านเทคนิคงานอันนี้ไทยแน่จะเห็นว่ามีรถตราของไทยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ของเมืองนอกอันนี้ก็เป็นทีมงานคอนกรีตสูบได้เหมือนน้ำนะครับนะ นี่ครับ ไอ้เม็ดโฟมต่างๆนี้ ท่านผู้ชมสามารถที่จะอย่างนี้ครับไปหนุนระดับพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องก็ได้
ค่ะ
ปูไอ้ทางซ้ายข้างล่างมุมล่างซ้ายนะฮะปูไอ้พวกปาเก้ได้ลามิเนตได้ทำได้ทุกอย่างนะครับนะสามารถทำได้เหมือนกันงานคอนกรีตทั่วไปแต่เป็นการลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักแล้วก็เบาแล้วก็ได้เรื่องพลังความร้อน
ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งนวัตกรรมใหม่ที่กำลังแพร่หลาย
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก
แพร่หลาย
เพราะฉะนั้นต้องมาทำความรู้จักกันนะว่าเม็ดโฟมผสมคอนกรีตเนี่ยมันมีข้อดีเยอะจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะ ที่เบอร์ 029649079 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 029649079 นะคะ ในเบรกหน้านะคะ เรายังเปิดรับสายกันอยู่สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ